มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นอีกแล้วครับที่ชายแดนไทยกัมพูชา แต่ว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้มันไม่ธรรมดา เพราะมันเกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศของสันติภาพที่เพิ่งจะเริ่มต้นได้ไม่นานเลยครับ แล้วเบื้องหลังภาพสวยๆของการจับมือกันเนี่ย มันมีปริศนาอะไรซ่อนอยู่ เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ
เลข 7 นี่คือจำนวนทหารไทยที่ต้องสูญเสียอวัยวะไปนะครับจากเหตุการณ์ระเบิดของทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนกัมพูชา แล้วเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นนี่แหละครับ ที่กำลังจะกลายเป็นชนวนของวิกฤตครั้งใหม่
และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ คือมันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง เพราะในขณะที่ความรุนแรงกำลังจะปะทุขึ้นเนี่ย ทั้งสองประเทศเพิ่งจะลงนามในปฏิญญาร่วมเพื่อสันติภาพไปหยกๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันที่ตัวเหตุการณ์ที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตครั้งนี้กันก่อนเลยว่า เรื่องราวมันเป็นมายังไง
เรื่องมันเกิดขึ้นที่ห้วยตามเรียจังหวัดศรีสะเกษครับทหารไทยชุดลาดตระเวน4 นายได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดของทุ่นระเบิด แต่ที่น่าสลดใจก็คือ มีนายทหารหนึ่งนายที่อาการสาหัสมากถึงขั้นต้องสูญเสียข้อเท้าขวาไปเลย นี่คือราคาที่ต้องจ่ายจากความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะยังไม่จบสิ้นง่าย ๆ ครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือความรุนแรงครั้งนี้มันดันมาเกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าวดีทางการทูตครั้งใหญ่ ซึ่งนั่นยิ่งทำให้เหตุการณ์นี้มันดูมีเงื่อนงำแล้วก็น่าสงสัยมากขึ้นไปอีก
ลองดูไทม์ไลน์นี้แล้วจะเห็นภาพเลยครับว่า สันติภาพที่พูดถึงกันเนี่ยมันเปราะบางขนาดไหน วันที่ 26 ตุลาคมเพิ่งจะลงนามในปฏิญญาร่วมกันอย่างชื่นมื่นพอวันที่ 1 พฤศจิกายนก็เริ่มถอนอาวุธหนักกันแล้ว ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวย แต่แล้ววันที่ 10 พฤศจิกายนก็เกิดเสียงระเบิดขึ้น และหลังจากนั้นแค่ 2 วันทุกอย่างก็หยุดชะงักลงทันที
ในข้อตกลงสันติภาพเนี่ยนะครับมันมีคำสัญญาที่ชัดเจนมาก ทั้งเรื่องการถอนอาวุธหนัก การหยุดปล่อยข่าวปลอม และที่สำคัญมากๆเลยก็คือการร่วมมือกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่มีอยู่เดิม การที่มีทุ่นระเบิดลูกใหม่มาระเบิดตู้มขึ้นมาเนี่ยมันเลยขัดกับหลักการของข้อตกลงนี้แบบเต็มๆเลยครับ
ดังนั้นพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยจุดที่ทุกคนต้องหันมาพิจารณาอย่างละเอียดเลยก็คือตัวทุ่นระเบิดลูกนั้นเองนี่แหละครับ เพราะมันกลายเป็นเบาะแสชิ้นสำคัญที่สุดในเรื่องนี้ไปแล้ว
สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือทุ่นระเบิดที่เจอลูกเนี้ยมันไม่ใช่ของเก่าเก็บที่หลงเหลือมาจากยุคสงครามนะครับ แต่มันเป็นระเบิดรุ่นใหม่ ซึ่งมันบอกเป็นนัยยะในๆเลยว่านี่อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุที่น่าเศร้า แต่มันอาจจะเป็นการจงใจนำมาวางไว้เมื่อไม่นานมานี้
แล้วข้อมูลจากแหล่งข่าวทางทหารเนี่ยแหละครับ ที่ยิ่งตอกย้ำข้อสงสัยนี้ให้ชัดขึ้นไปอีก คือมีการรื้อรั้วลวดหนามในพื้นที่ออกไปในวันที่ 9 พฤศจิกายน และระเบิดก็มาเกิดในวันที่ 10 มันก็เลยทำให้เชื่อได้ว่าทุ่นระเบิดลูกนี้น่าจะถูกวางไว้หลังจากที่ลงนามข้อตกลงสันติภาพกันไปแล้ว ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง นี่ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุแล้วครับ แต่มันคือการยั่วยุชัดๆ
พอเจอหลักฐานที่มันชี้ไปในทางนั้น แน่นอนว่าประเทศไทยก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากทันทีเลยครับ คือต้องตัดสินใจว่าจะตอบสนองกับเรื่องนี้ยังไงดี ซึ่งต้องคิดให้รอบคอบมากๆ
สิ่งที่รัฐบาลไทยทำทันทีหลังเกิดเหตุนะครับ ก็คือการระงับความร่วมมือทุกอย่างภายใต้ปฏิญาณร่วม หยุดแผนปล่อยตัวเชลยศึกกัมพูชา ยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการ แล้วก็แจ้งเรื่องนี้ให้พยานอย่างสหรัฐอเมริกากับมาเลเซียได้รับทราบ พร้อมกับเรียกร้องให้กัมพูชาออกมาขอโทษ แล้วก็รับผิดชอบด้วย
ทีนี้ท่ามกลางสถานการณ์ที่มันตึงเครียดเนี่ย ก็เริ่มมีผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง เสนอแนวคิดที่แตกต่างออกไปครับ เขาเรียกมันว่าการป้องกันเชิงรุก คือแทนที่จะรอให้เรื่องเกิดแล้วค่อยมาแก้ปัญหา เราควรจะประกาศไปเลยว่า เส้นแดงของเราอยู่ตรงไหน แล้วถ้าใครล้ำเส้นนี้เข้ามา จะเจอกับการตอบโต้อะไรบ้าง เป็นการป้องปรามไม่ให้เกิดเรื่องตั้งแต่แรก
ตารางนี้เทียบให้เห็นภาพชัดๆเลยครับ ระหว่างแนวทางที่ทำอยู่ในปัจจุบัน กับแนวทางเชิงรุกที่ถูกเสนอขึ้นมา คือถ้าเป็นการตอบสนองแบบเดิมๆเนี่ยก็คือการหยุดกิจกรรมร่วม ยื่นประท้วงไปตามขั้นตอน แต่แนวคิดใหม่เสนอว่าต้องไปให้ไกลกว่านั้น เช่น ประกาศเส้นแดงทางการทหารให้ชัดเจนไปเลย หรือแม้กระทั่งใช้มาตรการทางเศรษฐกิจอย่างการปิดชายแดน มาเป็นเครื่องมือในการกดดัน คือพยายามคุมเกม ไม่ใช่แค่ตั้งรับอย่างเดียว
แค่เหตุระเบิดครั้งเดียวเนี่ยนะครับ มันได้สร้างสถานการณ์การเผชิญหน้าที่ตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลย แล้วตอนนี้ก็ยังคาดเดาได้ยากมากๆว่ามันจะเดินหน้าไปในทิศทางไหน
แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เดิมพันสูงขึ้นไปอีก ก็คือมีผู้เชี่ยวชาญมองว่า ทั้งหมดนี้มันอาจจะเป็นกับดักครับ คือมีความเป็นไปได้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการยั่วยุครั้งนี้ ก็เพื่อจะลากให้เกิดความขัดแย้งทางทหารขึ้นมา แล้วใช้เรื่องนั้นเป็นเหตุผลในการดึงประเด็นพิพาททั้งหมดเข้าสู่กระบวนการของศาลโลก สุดท้ายเรื่องนี้ก็นำมาสู่คำถามใหญ่ที่ท้าทายผู้นำของไทยอย่างมากเลยครับว่า เราจะปกป้องอธิปไตยและรักษาชีวิตของทหารเราอย่างไร โดยที่ไม่เผลอเดินเข้าไปติดกับดักในเกมการเมืองระหว่างประเทศที่อีกฝ่ายอาจจะวางเอาไว้ นี่คือโจทย์ที่ยากมากๆครับ